วัสดีปีใหม่ทุกๆคนนะคะ ทุกคนเป็นยังไงกันบ้าง หลังจากเราผ่านพ้นข้ามปีใหม่นี้มากันแล้ว วันนี้เราก็อยากจะแบบทำคลิปในช่วงตอนกลางคืนบ้าง เพราะแต่ละครั้งที่เราทำคลิปยาว เราก็จะแบบอ่านเฉพาะช่วงเวลาตอนเช้ากลางวันซะส่วนมาก วันนี้เราอยากลองแบบตอนกลางคืนบ้าง รู้สึกว่ามันจะเป็นยังไง มีความแตกต่างกันยังไงบ้างนะคะ ก็ตอนนี้ทุกคนเป็นยังไงกันบ้าง energy ทุกคน ความรู้สึกทุกคน ความคิดทุกคน เส้นทางที่ทุกคนเดินอยู่ปรับเปลี่ยนเป็นยังไงกันมาบ้างแล้ว เมื่อเราข้ามปี เรารู้สึกว่าปีที่ผ่านมาสำหรับตัวเราและทุกๆคนเนาะ มันมีสิ่งที่ต้องก้าวผ่านเยอะมากๆ ถ้ามันไม่ใช่ในเรื่องของผู้คนสถานที่อยู่ทางกายภาพภายนอกที่เรามองเห็น มันจะเป็นความรู้สึกที่คุณจะต้องต่อสู้อะไรมันเยอะมากๆ คือไม่ว่าจะเวไหนทางไหนก็แล้วแต่ คุณต่อสู้มันเยอะมากๆที่ผ่านมา โอเค วันนี้เราก็จะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับ ขออภัยในความเสี่ยงรถเข้ามานะคะ หัวข้อสถานการณ์ที่อะไรที่กำลังจะเข้ามาหาคุณ หรือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ <laughs> ตรงพอดีกับเสียงรถเข้ามาเมื่อกี้เลยนะคะ วันนี้เราก็จะเปลี่ยนบรรยากาศในการเปิดไพ่นิดนึง ก็จะมีการตั้งกล้องแปลกๆ ก็เดี๋ยวเราค่อยปรับเปลี่ยนกันไปเนาะ เดี๋ยวขอเช็ค energy ด้วยสำหรับนี้กันก่อนว่า แต่ละคน energy เป็นยังไงกันบ้างแล้ว เพื่อให้ตรงกับหัวข้อนี้ว่าที่เรากำลังจะอ่านเนาะ ขอเช็ค energy ก่อนว่าทุกคนที่เข้ามาเป็นยังไงกันบ้าง ขอสับข้างนอกนะคะ เดี๋ยวทุกคนจะตาลาย energy คนที่เข้ามาเป็นยังไงกันบ้างคะ Eight of Swords นะคะ Eight of Cups Ten of Cups <laughs> The World นะคะ แล้วก็ขอใต้สำรับนะคะ บางทีเสียงเพลงมันก็ซ่าๆ เพราะว่ามันตรงกับที่เราต่อบลูทูธเสียงลำโพงใหม่พอดี แต่สำหรับ Six of Swords นะคะ เรารู้สึกว่าก็ไม่ได้แปลกอย่างที่เราคุยกันมาก่อนหน้านี้เนาะ ว่าใครหลายๆคนเราเจอสถานการณ์ที่หนักหน่วงมากๆ และเรารู้สึกว่ามันก็ยังไม่ได้จบ complete ซะทีเดียวหรอก คือมันมีสิ่งที่มันโดนจัดแจงไปเรียบร้อยแล้วก่อนหน้านี้สำหรับใครหลายๆคนที่เข้ามาฟังคลิปนี้ แต่มันก็ยังมีบางจุดที่มันอาจจะยังไม่สามารถทำให้คุณก้าวไปแบบเต็มรูปแบบในการทำสิ่งนั้น แบบเต็มเหนียว มันต้องค่อยๆเกิดจากสิ่งที่สถานการณ์เข้ามาผู้คนเข้ามาสิ่งที่คุณมองเห็น มันจะทำให้คุณได้ก้าวออกไปทำสิ่งนั้นน่ะได้มาก มากกว่าก่อนหน้านี้ ซึ่งมันก็จะต้องใช้เวลาค่อยๆปรับเปลี่ยน แล้วมันก็จะเป็นในสิ่งที่ดีมากๆ อย่างเราขออ่านพลังงานโดยรวมที่ไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสดหรือคนมีคู่ พลังงานตอนนี้ของคุณ คือมัน complete มันจบสมบูรณ์กับสิ่งที่คุณเคยทำมาแล้ว ไม่ว่าสิ่งที่คุณมุ่งหวังในอดีตมันคือเรื่องอะไร ไม่ว่าจะเป็นการจบบางสิ่งบางอย่างที่คุณทำมาเนิ่นนานแล้ว เหมือนกับว่าสิ่งนั้นที่คุณพยายามสร้างมันมาทำมันมา คือคุณทำมันครบจบสมบูรณ์ สมบูรณ์ในที่นี้หมายความว่ามันไม่ต้องไปเริ่มใหม่กับเรื่องนั้นแล้ว คือถ้าจะเริ่มใหม่คุณจะไปทำสิ่งใหม่ได้แล้ว คือมันจบสมบูรณ์ในสิ่งเก่าเรียบร้อยแล้ว แล้วมัน complete มัน fulfill คุณมันเต็มรูปแบบแล้ว ในสิ่งที่ผ่านมา มันเป็น feel ประมาณว่า คุณทำมันมาเต็มที่ คุณให้กับสิ่งนั้นมาเต็มที่แล้ว เพราะฉะนั้นไม่ว่ามันจะจบในรูปแบบไหนก็ตามแต่ มันดีสำหรับคุณเสมอ ไม่ว่าตอนจบมันจะทำให้คุณรู้สึกเสียใจไหม เศร้าไหม หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ คือมันจบด้วยความสมบูรณ์แบบของมันเรียบร้อยแล้ว แล้วไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไร คุณรู้สึกดีกับสิ่งนั้นที่มันได้จบลง เพราะมันเป็นสิ่งที่จะไม่ยึดติดให้คุณไปทำสิ่งใหม่ คือสิ่งเก่าที่มันจบไปเนี่ย เพื่อไม่ดึงรั้งให้คุณอยู่ในที่ที่เดิม สิ่งเดิม มันต้องไปสู่สิ่งใหม่ ทำสิ่งใหม่ ในสิ่งที่คุณต้องไปทำ ควรจะไปทำ คือถ้าสมมติว่าคุณจะไปทำสิ่งใหม่เนี่ย มันไปไม่ได้ เพราะมันมีสิ่งเก่าเนี่ยรั้งอยู่ ซึ่งตอนนี้มันไม่มีแล้วนะคะ มันเป็น energy นี้ไปแล้ว แล้วเรารู้สึกว่าคุณรู้สึกยินดีกับสิ่งที่เกิดขึ้นมากๆ คุณยินดีกับสิ่งที่คุณจะได้พบเจอมากๆ แล้วคุณรู้ว่าสิ่งที่คุณกำลังจะไปพบเจอ มันล้ำค่าสำหรับการรอคอยของคุณมากๆ <laughs> พลังงานวันนี้เป็นคนที่เข้าใจเส้นทางชีวิตในการใช้ชีวิตมากๆ เป็นคนที่สามารถปล่อยวางบางสิ่งบางอย่างถึงแม้ว่ามันอาจจะหนักหน่วงในชีวิตของคุณก็ตามแต่ และเรามาให้พี่ไพ่ช่วยบอกคุณสำหรับนี้ว่าสถานการณ์อะไรที่กำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะ สถานการณ์ อุ๊ย ขอสับ อุ๊ย ออกมาแล้ว ใบแรกนะคะ Five of Swords ขอสับข้างนอกนะคะ สถานการณ์อะไรที่จะเข้ามาหาคุณ อันนี้ทุกคนไม่เห็นแล้วขอวางไว้ตรงนี้เนาะ ต่อไปนะคะ Seven of Wands 3ถ้วยนะคะ อันนี้ 5ไม้เท้า ขอขยับนะคะ 5ดาบ 5ไม้เท้า ขอดูใต้สำรับก่อน ถ้าเกิดว่าจบ ในสิ่งที่เราพูดแล้วก็จะไม่เปิดต่อ แต่ถ้าเราอยากเปิดต่อก็เดี๋ยวเราค่อยไปเปิดกัน 2ถ้วย 2ถ้วย ขออ่านก่อนนะคะ สถานการณ์ที่จะเข้ามาเนี่ย มันเป็นในเรื่องของสิ่งที่คุณกำลังจะทำเนี่ย ไม่ว่าสิ่งนั้นมันเป็นงานที่แบบเป็นงานหลักหรืองานรองอะไรก็แล้วแต่ แต่คุณขับเคลื่อนมันไปด้วย passion และความมุ่งมั่นกับมันมากๆ ซึ่งสิ่งนี้มันเกิดจากสิ่งที่ คุณได้ทำกับทีมงาน คือคุณมีทีมในการทำสิ่งนี้ขึ้นมา ไม่ว่าคุณจะเป็นฟรีแลนซ์หรือทำงานบริษัท หรือทำธุรกิจส่วนตัวก็ตามแต่ แต่สิ่งนั้นสิ่งที่คุณมุ่งหวังที่จะทำน่ะ มันจะเป็นที่โดดเด่น มันจะเป็นที่ประจักษ์ มากๆ ไม่ว่าคุณจะมีคู่แข่ง ในเรื่องที่คุณทำมากน้อยแค่ไหน แต่คุณจะประสบความสำเร็จ สถานการณ์ข้างหน้าเนี่ยจะประสบความสำเร็จ ให้คุณได้ยืนโดดเด่นขึ้นมา เราไม่อยากใช้คำว่าเหนือเนาะ เราจะใช้คำว่าโดดเด่นขึ้นมากับผู้ที่ เข้ามาทำสิ่งนั้นน่ะ เหมือนกันกับคุณน่ะ คุณจะโดดเด่นในสิ่งนั้นมากๆ และหนึ่งสิ่งก็คือ คุณจะเป็นผู้นำในการฟอร์มทีมต่างๆ ในการทำ ในเรื่องนี้มากๆ ซึ่งคุณจะ เป็นคนที่มองเห็นว่าอะไรที่มันคู่ควรในการที่ จะลงทุนลงแรงในการทำสิ่งนี้ไหม อะไรที่มันเป็นความเสี่ยงที่ คุณควรจะแบบ ไม่ไปต่อกับสิ่งนั้นไหม เพราะว่ามันดูเสี่ยงมาก คุณจะเป็นคนที่มองและเล็งเห็นในสิ่งนั้น และมันก็จะเกิดการที่แบบดีเบตในทีมของตัวเองด้วย แต่มันไปในด้านที่ดีเนาะ มันเป็นการไฟในทีมเพื่อไปสู่สิ่งที่ มันเป็นสิ่งที่ดีกว่าและก้าวผ่านมันไปให้ดีกว่าเดิม เพื่อปกป้องหรือป้องกันในสิ่งที่มันจะเกิดผลกระทบรุนแรงขึ้น ในบางสิ่งบางอย่างเนาะ และหนึ่งอย่างก็คือถ้าคุณไม่ได้มุ่งเน้นแค่เรื่องงาน การประสบความสำเร็จเรื่องงานเนี่ย มันจะนำพามาซึ่ง การไปเฉลิมฉลอง การไปงานเลี้ยง มาต่อกันนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 4 ทุ่มกว่าๆแล้ว แถวบ้านเราก็จะเงียบมากโดยปกติแล้ว แต่ก็มีเสียงวุ่นวายนิดหน่อย อาจจะเป็นสิ่งที่แบบ นิดนึงนะคะ อาจจะเป็นการบ่งบอกว่าสถานการณ์ที่จะเข้ามาหาคุณเนี่ย 2 รอบแหละในการทำคลิปนี้ นั่นหมายถึงว่า มันจะเข้ามาให้คุณรู้สึกว่า ให้คุณรู้สึก หงุดหงิด กับสถานการณ์นั้น นิดหนึ่ง แต่ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานการณ์นั้นน่ะ ณ วันนั้นน่ะ คุณจะรู้สึกยังไงก็ตาม ขอให้คุณรู้สึก รู้เท่าทันอารมณ์ตัวเอง ไม่ต้องควบคุมมัน ปล่อยให้ทุกอย่างมันเกิดขึ้น แค่คุณรู้ว่ามันจะเกิดสิ่งนี้นะ คุณก็ทำพลังงานทำอารมณ์ตัวเองแล้วก็ เข้าใจมันไปก่อนล่วงหน้าที่คุณจะไปเจอสถานะ <laughs> ลิ้นพันที่จะไปเจอสถานการณ์นั้นนะคะ แล้วก็เรารู้สึกว่าเราอยากเปิดให้คุณเพิ่ม คุณเห็นใต้สำรับแล้วเนาะ เรารู้สึกว่าการไปพบเจอหรืองานเลี้ยงเนี่ย นำพามาเจอซึ่งคู่ของคุณมากๆ ถ้าคุณเจอแล้วมันยังไม่ใช่คู่ที่จะแบบ ที่จะใช่คนนั้นอ่ะ มันอาจจะเป็นการสานต่อกันในอนาคตได้ มันอาจจะประมาณนั้น มาขอดูอีกนิดนึงนะคะ เราขอไม่ชัฟเฟิลแล้วขอจับออกมาเลย เพราะใต้สำรับเราจะให้เขาเป็นอันนี้อยู่ <laughs> คุณ The World The World ออกมา The World อันนี้กับ The World สำหรับนี้มีความแตกต่างนะคะ The World สำหรับเนี้ยที่เรามองเห็นเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ อย่างที่เราอ่านไปก่อนหน้านี้มันเป็นเรื่องงาน เรื่องงานเนี่ย มันจะได้รับ ในเรื่องของการเงิน การประสบความสำเร็จ การทำบางสิ่งบางอย่างอย่างแน่นอน แล้วคุณจะโดดเด่น โดดเด่นตั้งแต่ใบนี้ละค่ะที่เราบอก แล้ว The World มาเนี่ย คือมันโดดเด่นมากกว่านี้อีก คือถ้าคุณไปถึงวันนั้น ขั้นนั้นในเวลานั้นอะ คุณจะไม่ต้องเป็นห่วงในเรื่องของ คุณทำแล้วไม่มีใครเห็นคุณค่า คุณทำแล้ว มันไม่สามารถ ให้คุณดำเนินเส้นทางในชีวิตได้ หรือไม่สามารถทำเงินได้อะไรเงี้ย สิ่งนั้นจะไม่เป็นปัญหาสำหรับคุณในณเวลานั้นนะ ไม่เป็นปัญหาเลย เรารู้สึกว่ามันจบแล้วไหมอะ <laughs> มันต้องเปิดเพิ่มอีกไหมอะ คือเราอยากให้เขาจบตั้งแต่ตอนนี้ แล้วก็เดี๋ยวให้ไพ่ Angel ช่วยอธิบายบอกคุณนิดนึงนะคะ ดีมากเลยค่ะ สถานการณ์ที่จะเข้ามาขอแค่ให้คุณรู้ว่า มันอาจจะมีบางสถานการณ์ที่หงุดหงิดทำให้คุณรู้สึกว่า รู้สึกไม่ดีเลยนู่นนี่นั่น แต่สุดท้ายแล้ว ถ้าคุณผ่านงานนี้ไปได้ มันก็จะมอบบางสิ่งบางอย่างให้กับคุณ ได้ดีมากๆ ขอให้ Angel Answer ช่วยบอกคุณ นิดนึงนะคะ ว่ายังไง สิ่งที่เราอ่านไปหรือมี message อะไรที่อยากจะบอกคุณ Just a new direction เดี๋ยวจะมีทางเลือกใหม่ๆ ให้กับคุณ ในอนาคต ในเรื่องของการงานเส้นทางชีวิตหรือเปล่า Not the right time ถ้าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยตอนนี้มันจะมองเห็นยังไงอ่ะ มันไม่เห็นอ่ะ เส้นทางที่เราพูดไป Not the right time ค่ะ ไม่ใช่ตอนนี้ เดี๋ยวมันจะมีโอกาสเข้ามาให้คุณ ใช่ไหมคะ Take action เดี๋ยวสถานการณ์นะ พอมันเข้ามาปั๊บ แล้วมันจะต้องให้คุณแบบ take action ออกมาทันที ไม่ต้องคิดเยอะนะคะ แค่คุณคิดแวบหนึ่งคุณก็จะตัดสินใจได้แล้ว เพราะว่า ตอนเนี้ยไม่ใช่เวลาที่เหมาะสม เพราะฉะนั้นมันเป็นเวลาที่ให้คุณนิ่ง แต่เมื่อมันเข้ามา คุณต้อง take action กับมัน Peaceful resolution นะคะ อีกสักใบแล้วก็เดี๋ยวใต้สำรับ A year from now Ask your angel ในที่นี้เขาอาจจะอยากบอกให้คุณ ทำสมาธิเนาะ อยู่กับตัวเอง ไม่ว่าคุณจะนั่งสมาธิหรือการฟังคลื่นเสียงต่างๆ อะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้คุณมีสมาธิ ให้คุณนิ่งสงบอยู่กับตัวเอง คุณจะสามารถ connect ได้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือนางฟ้าประจำตัวคุณหรือ Higher Self ของคุณได้ และทุกคำถาม ทุกสิ่งที่คุณอยากรู้ ทุกสิ่งที่คุณสงสัย มันจะปิ๊งแวบเข้ามาในหัวคุณ มันไม่ใช่แค่ปิ๊งแวบเนาะ คุณสามารถ ขอ เขาได้ แล้วคุณจะได้รับ อย่างแน่นอน A year from now นี้เขาอาจจะบอกถึงคุณว่าสิ่งที่คุณทำต่อจากเนี้ย ประมาณ1ปีเนี่ย จะพาให้คุณได้ไปสู่สิ่งที่คุณปรารถนาในสิ่งที่ คุณต้องการ มันอาจจะใช้เวลา สักนิดหนึ่ง แต่ขอให้คุณรู้ว่าให้คุณเต็มที่กับมันนะคะ ในทุกๆสถานการณ์ที่เข้ามา ขอให้ใช้สิ่งที่เป็นความสงบสงบจริงๆที่มาจากข้างในตัวของคุณ เอง มันจะพาคุณก้าวผ่านทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตได้ แล้วก็เดี๋ยวขอเป็นคำสั้นๆให้กับคุณก่อนจบคลิปนี้นะคะ อันนี้ก็เป็น Angel เหมือนกัน แต่เป็น Angel Number เนาะ ใช่ไหม Love Message from your Angel <laughs> ลายสำรับจำชื่อไม่ได้มาให้คุณกันนะคะ มา ยังไงเธอก็ต้องทำสำเร็จ ยังไงเธอก็ทำสำเร็จแน่นอน 83 นะคะ confirm แล้ว ใส่ใจมันให้มากกว่านี้ ใส่ใจกับมันให้มากกว่านี้นะคะ ใจเย็นๆก่อน มันมีบางอย่างที่เราก็ต้อง move ไปจากที่ตรงนี้เนาะ <laughs> ก้าวแรกเท่านั้นที่ยาก จริงๆค่ะ ก้าวแรกเท่านั้นที่ยาก แล้วสเต็ปต่อไปมันก็จะแบบทำให้คุณได้เข้าใจได้เห็นอะไรเยอะขึ้นมากๆ ในสิ่งที่คุณทำนะคะ พอเขาบอกว่ายังไงคุณก็ทำสำเร็จแน่นอน ขอแค่ให้คุณใส่ใจกับสิ่งที่คุณทำให้มากกว่านี้ แล้วบางสิ่งบางอย่างเราก็ต้องมีการพัฒนาตัวเองต่อๆไปอยู่แล้วเนาะ เราไม่มีการหยุดพัฒนาอยู่แล้ว ก็เป็นการย้ำเตือนว่าบางสิ่งบางอย่าง สิ่งที่เป็นทางโลก สิ่งที่เป็นมุมมองเดิม ให้เราปรับมันใหม่ แล้วก็พัฒนาในสิ่งนั้น มองเห็นในเชิงที่มันกว้างขึ้น เชิงที่มันลึกขึ้นกว่าสิ่งที่เราเคยมองโลกเดิม และสิ่งนั้นที่เป็นก้าวแรกที่ยาก ขอให้คุณผ่านมันไป ทำมัน ก้าวผ่านสิ่งที่เป็นก้าวแรกที่ยากของคุณ และหลังจากนั้นมันก็จะเป็นความสนุก เป็นความอยาก เป็นความรู้สึกอื่นที่เข้ามาแทน <laughs> ใต้สำรับต้องให้ย้ำเรื่องนี้อีกกี่รอบเธอถึงจะยอมทำสักที เราก็ ส่วนตัวเราก็รู้สึกว่าโดนใบนี้บ่อยเหมือนกัน ก็จะรู้สึกว่า เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ก็ไม่เป็นไรเนอะ เพราะว่าเราค่อยๆเข้าใจตัวเอง เห็นสถานการณ์ตัวเองไปแล้วก็ค่อยๆปรับ แต่เราดูภาพรวมแล้วว่าสถานการณ์ต่อไปที่คุณจะเจอเนี่ย มันจะเป็นสิ่งที่เป็น challenge แหละ ทุกอย่างมันเป็นความท้าทายเข้ามาในชีวิตของคุณอยู่แหละ แต่คุณจะผ่านพ้นมันไปได้ เพราะคุณเกิดมาเพื่อทำ เกิดมาเพื่อยืนอยู่ตรงนั้น เกิดมาเพื่อทำสิ่งตรงนั้น แล้วคุณจะได้รับความประสบความสำเร็จ ขอให้ทำมันให้เต็มที่ ตั้งใจมันให้มากกว่านี้นะคะ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะ